สวัสดีครับ อยู่ช่อง Durian Channel สวนป้าสานะครับ วันนี้มารีวิวแนวทางในการทำโคนทุเรียนช่วงก่อนเข้าหน้าหนาวพอดีนะครับ ช่วงปลายเดือนตุลานี้เหมาะสมมากเลยครับ ในการเสริมธาตุอาหารแล้วก็วิตามินสารเสริมนะครับ ธาตุเสริมต่างๆของทุเรียนเตรียมรับหน้าหนาวนะฮะ แล้วก็การทำโคนนี้ผมจะเน้นเป็นวัสดุที่ซับความชื้นได้ดีนะครับ เพื่อลดปัญหารากเราเวลาโดนอากาศหนาวจัด หรือว่าโดนลมปะทะอะไรเงี้ยครับผม จะทำให้รากเสียรากแห้ง หรือรากช็อกอากาศ ต้นจะออกอาการเลยนะครับผม อันนี้ต้นยังไม่ออกอาการเลยนะครับ ต้นตอนนี้เริ่มหนาวมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ เริ่มเย็นอากาศประมาณ ยี่สิบหก องศาเริ่มลงมาแล้วนะครับผมที่ขอนแก่นนะครับผม สวนทุเรียนหลังบ้านนะครับนี่ครับผมต้นนี้เลยนะฮะ ต้นทองพิพัฒน์กำลังพัฒนาแล้วนะครับผมกำลังสวยเลยครับ แตกใบใหม่ยอดกำลังเดินแต่ว่าอาจจะมีเพลี้ยไฟเข้าเล่นงานบ้างครับ เพราะว่าพันธุ์นี้มันอาจจะโดนใจเพลี้ยไฟนะฮะ ต้นอื่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่พันธุ์นี้มันน่าจะน่าจะอร่อยมากครับเพลี้ยไฟเล่นแต่ต้นนี้ <laughs> เพลี้ยไฟมีบ้างนะครับผมในเมืองถึงแม้อากาศจะมีคาร์บอนเยอะก็ตามแต่ก็จะมีบ้างครับผม พวกแมลงอะไรต่างๆก็มีบ้างครับ แต่ไม่เยอะเท่าชานเมืองหรือว่าตามบ้านนอกที่อากาศดีนะครับ เราได้เปรียบเรื่องนี้นะครับผม แต่มีความคาร์บอนแต่ว่าเราจะลดในส่วนของพวกนี้ได้นะครับ พวกแมลงได้ แต่ว่ามันจะมีพวกต้นไม้คอยฟอกอากาศอยู่ ตัวนี้เราก็ไม่ได้หนักใจอะไรมากนะครับผม ตัวนี้ก็เดี๋ยวไปรีวิวให้เพื่อนได้ดูกันเลยนะครับ ว่าการเตรียมโคนผมทำไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวกลับกล้องมาเลยนะครับการเตรียมโคนผมจะใช้วัสดุที่เป็นกาบกล้วยนะครับผมกาบกล้วยนะครับ เก็บความชื้นได้ดีนะครับกักความชื้นได้ดี เวลาลดไปแล้วมันจะซับความชื้นคล้ายๆฟองน้ำอะไรต่างๆนะครับผมใช้เน้นเป็นกาบกล้วยนะฮะแล้วก็ย่อยสลายได้ดี มาทำโคนอย่างนี้นะฮะปิดโคนเหลือประมาณคืบหนึ่งคืบฝ่ามือนะครับผมนะครับโคนเขากำลังใหญ่ โคนรอบๆรัศมีต้นยังไม่ใหญ่มากนะฮะต้นนี้นะครับผมต้นยังไม่ใหญ่มาก ก็ยังใช้ได้นะครับผมต้นยังไม่ใหญ่มากก็ประมาณรัศมีก็ประมาณทรงพุ่มนะครับผมโคนตรงนี้ต้องทำให้เรียบร้อย ปิดโคนนะครับผมปิดโคนเรียบร้อยเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปผสมไปผสมธาตุต่างๆธาตุเสริมได้เลยนะฮะอันนี้เป็นซิงค์นะครับซิงค์แบบหาได้ง่ายๆนะครับผมตามท้องตลาดก็แชมพูขจัดรังแคนะครับผมเติมเข้าไปนะครับซิงค์ เติมอาจจะไม่ค่อยมากก็ได้นะครับผมว่าเราจะใช้หลายรอบอยู่นะครับผมทุกสิ้นเดือน ถึงธันวานะครับผมแล้วก็ ธาตุอาหารรอง ตัวนี้นะครับ ตัวแคลเซียมแคลเซียมโบรอน ธาตุอาหารรองอีกตัวเดี๋ยว เอาหัวจุ่มเข้าไปหน่อยครับเสียดายขอบขอบ เพราะว่าผมเน้นประหยัดนะครับ หัวจุ่ม แล้วก็ธาตุอาหารรองเป็นวิตามินต่างๆหรือว่าธาตุอาหารเสริม ช่วยเพิ่มรากช่วงนี้นะครับผมเข้าไป นี่ครับ เรียบร้อยฮะ ตัวนี้แล้วเราก็ปิดฝา อาจจะมีขอบเปื้อนๆหน่อยนะฮะ ก็เอาขอบมันนี่แหละครับชุบเข้าไปได้เลย ชุบถังหัวถังเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็ ซิงค์อาจจะเพิ่มหน่อยก็ได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้มันจะช่วง เข้า หน้าหนาวแล้วครับผมก็ต้องเตรียมต้น นะครับ ไม่ให้ช็อกอากาศ รากอากาศรากเขาจะโดนรากฝอยเขาจะโดนอากาศเย็นเข้ามาเลยปะทะเลยครับ เดี๋ยวผมไปรีวิวการลดได้เลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ตั้งดีๆก่อน ต้นอื่นก็ลดได้นะฮะนะครับ ใบเขียวสวยเลยนะฮะทองพิพัฒน์ พันธุ์ใหม่ ครับผม ลาดโคนไป ลาดทรงพุ่มนะฮะรัศมีวงนอก เตรียมต้น เตรียมต้น นะครับผม เตรียมต้นสลับ ฤดูกาลที่จะมาถึงนี้นะครับผม เดี๋ยวโคนใหม่อีกทีนึงครับผม แล้วก็ราดต้นอื่นด้วยก็ได้อันนี้ก็มาแล้วนะครับผม เพิ่งราดไปปุ๋ยแล้วก็นี่เนี่ยครับมาใหม่ต้นนี้เหมือนกับจะตาย มาใหม่ได้แล้วนะครับเจอซิงค์กับ รากเร่งรากเข้าไปหน่อย สารที่ผมผสมนะครับธาตุเสริมไม่ใช่สารเคมีนะฮะ แต่ว่าเป็นตัวเสริม นะครับผม ตัวเสริมทำให้ ต้นไม่ชะงักแล้วก็โตต่อเนื่องนี่ก็ ราดไปหน่อย เอาไม่ต้องมากนะครับ เดี๋ยวจะเน้นต้นนี้หน่อย นะฮะ เพราะว่าต้นนี้เขาต้องการการพัฒนาเพราะว่าต้นอายุก็เยอะแล้ว ผมต้องการการพัฒนาที่ ชัดเจน แล้วก็โตได้ นำเพื่อนๆนะครับผม แล้วก็ไปต้นอื่นเลยนะครับ ต้นอื่นเดี๋ยวก็ไปทำโคนด้วยนะครับผม นี่ครับทำโคนให้เพื่อนได้ดูกันเลย ต้นนี้นะครับ นี่ครับผม โอ้ย อาจจะลำบากนิดนึงครับ แต่ว่า ก็ตั้งใจทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม เป็นแนวทางอินทรีย์ นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวก็ทำโคน นิดหน่อยครับ ต้นนี้ไม่ไม่เยอะมาก เพราะว่ามันก็มีอันเก่าอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ทำโคนเข้าไปหน่อย โอ้ นี่ครับผม โคนนี้มันจะช่วย เก็บความชื้นได้ดีฮะ ถึงหน้า หน้าร้อนฤดูแล้งเลยนะครับผม เมษาเลย ทำไปเลยนะครับ ตัวนี้ ช่วยได้เยอะเลยครับ เรื่อง ต้นช็อกหรือว่าต้นขาดน้ำนะครับ ดีกว่าเราไม่ทำตัวนี้แล้วมัน เกิดเอฟเฟกต์ที่หลังนี้ก็จะแก้ยากอย่างเช่นใบไหม้ เนื่องจากราก ใบไหม้นี่มีหลายสาเหตุนะครับ ขอบไหม้ขอบ ข้างๆนี้เริ่มแตกยอดใหม่นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมมารีวิวการ จัดการต้นนะครับ เราดูกำลังต้นยังไง ให้รู้ว่า สมมุติว่ารากเรารากดำเกิดรากดำเนี่ยครับเหมือนกับต้นนี้มีปัญหาเรื่อง เอ่อยอดเหี่ยวยอด ยอดแห้งไปเลยนะครับ รากมีปัญหาช่วงหน้าฝน ราก แล้วก็ใบเหี่ยวไปเลยนะครับ ราก รากเป็นก้านธูป ถ้าเราจะแต่งต้นยังไงให้ต้นมันเดินต่อได้แล้วก็เนี่ยครับเพิ่งฟื้นมา ต้นนี้เพิ่งฟื้นมานะครับผมเพิ่งทำได้แต่ง แต่งใหม่ นี่ครับผม เสริมโคนไปแล้วเราก็ การแต่งต้นยังไงนะครับ ให้ให้รากเข้ามาดีแล้วก็ แล้วก็เป็นปกติเหมือนเดิม นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูกัน เจาะใส่ต้นอื่นบ้างก็ได้นะครับต้นนี้ อะโวคาโด แล้วก็เดี๋ยว ทำโคนต้นอื่นให้ดูกัน อันนี้เป็นกบพิกุล กบพิกุลก็ทำโคนหน่อย นะครับ โคนหน่อย เอาต้นกาบกล้วยมาไว้เลยนะครับ ช่วงหน้าหนาว แล้วก็ มันจะมีความหนาวเข้ามา ทุเรียนมันจะช็อกนะครับ เราต้อง อัดน้ำเข้าไปหน่อยนะครับ ช่วงหน้าหนาวจะใช้น้ำเยอะนิดนึง ใบมันจะไม่ไหม้นะครับผม เพราะว่า ทุเรียนเราถ้ารากแห้งนี่ ใบมันจะออกอาการไหม้เลยฮะทีนี้นี่ครับ ทำโคนกบพิกุลนี่สวยเลยครับ อีกสองปีน่าจะออกลูกได้ผมมีวิธีการ เร่งการดูแล เป็นพิเศษแล้วก็ การศึกษา จาก ช่องต่างๆหรือว่าทาง เพจทุเรียน สมาคมทุเรียนไทยอะไรอย่างนี้ด้วยครับหรือว่า อาจารย์เหียหมาเราก็ก็ศึกษามาด้วย นี่ครับต้นผมก็เลยโตดี เลี้ยงแบบออร์แกนิกก็คือปลอดสารเคมีกำจัดศัตรูพืช นะครับ แล้วก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ นี่ครับอย่างต้นนี้สองเดือน สองเดือนแต่ว่า ต้นใหญ่มากนะครับเกือบเท่าเอวแล้ว อีก สองสาม ปีสอง สองปีกว่า สองปีปลายๆก็น่าจะออกลูกได้สักสองลูก นะครับเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดู อีกทีหนึ่งนะครับว่าจะทำไงบ้าง เดี๋ยวเอา อันนี้เข้าไปแทรกกลางนั่นหน่อย อืม เนี่ยครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ โคน มีตัวเก็บความชื้นป้องกัน การระเหยออกมาจากดินทำให้ดินมีความชื้น แล้วก็ ราดธาตุอาหารเสริมเข้าไปหน่อย นี่ครับผม ไม่ต้องมากครับถ้าต้นสมบูรณ์แล้ว เอาไปต้นกบทองคำคมบางกันเลยนะครับ ต้นนี้ก็โตสวย นะครับ ต้องการโคนที่ เป็นการป้องกันนะครับ โอ้พวกนี้มันได้ปุ๋ยผมเนี่ยครับ ต้นอะไรสักอย่าง กับจุฬาอะไรเนี่ยแหละครับผมที่ป้องกันโควิด มันก็เลยโตได้ปุ๋ยผมด้วย <laughs> ปุ๋ยน้ำอัจฉริยะ นะครับผม นี่ครับทำโคนไป ใต้ต้นมะละกอมะละกอนี่ไม่ไม่กลัวครับถ้าตัดทิ้งแล้ว มีเชื้อไดโคราดโคนมะละกอปกติมันจะเป็นเชื้อราถ้ามัน ถ้ามะละกอเป็นตอเฉยมันจะมีเชื้อรา แต่ว่าผมก็มี ตัว ป้องกันอยู่ครับผม เกือบไม่พอนะครับเพื่อนแต่ว่าก็น่าจะพออยู่เดี๋ยวแต่งเอาสักหน่อย เพื่อนๆดูวิธีเลยนะครับ เนี่ยครับจัด จัดเข้าไปให้มันปิดโคนรอบๆทรงพุ่มนะครับต้นนี้อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าใบเขาเริ่มแตกยอดแล้วนะฮะ แตกยอดใหม่แล้ว กบทองคำโตเร็ว มาต้นเล็กกว่าเพื่อนเลย นะครับแต่ว่าก็ ก็มาได้มาได้มีวิธีตอนแรกรากดำอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนผ่าถุง รากมันก็จะเสียอยู่ สักหน่อยแต่ว่าก็มีวิธีจัดการ จัดการที่การบำรุงรักษา การเร่งการอะไรเงี้ยครับ ใช้แบบ สกัดเข้มข้นจาก สารบำรุงเสริมสารธาตุเสริมเราแหละครับผมกับปุ๋ยนาโน ที่ได้มาใหม่ มันก็เลยโต ดีเนี่ยครับ นี่ครับผม แตกยอดใหม่ ปลายดาบทุกยอดเลยนะครับผม นี่เริ่มมาแล้วครับ แต่ช่วงนี้ผมจะเร่งผมจะเร่งเขาให้มาได้ ตลอดผมจะไม่ใช่ใช้สูตรแบบคนอื่น คนอื่นเขาอาจจะพักต้นเขาอาจจะไม่ค่อยปุ๋ยแต่ว่าผมมีวิธีป้องกันอยู่ นะครับ ไม่ต้องกลัวเลยเรื่องพวกนี้นะครับผม ซิงรัดใบสักหน่อยก็ได้ นะครับผมแล้วก็ วิธีป้องกันยังไงเดี๋ยวผมรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนะครับ แล้วก็การจัดการต้นการดูแล ใบ กับต้นที่มีปัญหาที่ผมชี้ไปเมื่อกี้ครับที่รากอาจจะจมน้ำช่วงหน้าฝน แล้วก็มันอาจจะเป็นรากอาจอาจจะปลายปลายใบไหม้ปลายใบไหม้แล้วก็ ยอดเป็น ยอดเป็นก้านธูปนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนได้ดูกันว่าทำไงจัดการยังไงนะครับผม คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงครับอยากจะรีวิววิธีการทำโคน ป้องกันหน้าหนาวช่วง กำลังเข้าหน้าหนาวให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการดูแลรักษาทุเรียนเรานะครับช่วงหน้าหนาวนี้ จาก สวนทุเรียนการดูแลทุเรียนหลังบ้านครับไม่กี่ต้นนะครับเป็นการปลูกดูแลต้นเล็กๆไม่ใช่แปลงใหญ่ เราอาจจะไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะแต่ว่ามันก็ได้ ผลที่ชัดเจนนะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามช่อง Durian Channel สวนป้าสามาณที่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กด Subscribe กดแชร์ด้านล่างนี้ได้นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำการจัดการ ต้นให้ดูครับการดูแลต้นหลังจาก ผ่านหน้าฝนมามีต้นหนึ่งเฉา การตัดแต่งกิ่งยังไงการแต่ง ใบยังไงให้มีกำลัง พอเลี้ยงต้นต่อได้นะครับผมไม่ให้ต้นตายทิ้งนะครับขอบคุณครับ